มาแล้วสามีไม่สบาย ว้าว look good look good เนาะ
Mm-hmm.
โอ้ look yummy yummy
Mm.
ว้าว
Miso soup.
yeah อืม this salad yummy yummy อร่อย อร่อยคุณทีม
<laughs> Yes.
Say สวัสดี เอฟ ซี
<laughs> Let me put this down.
<laughs>
Try to cut. Hello, everyone. How are you?
โอเคคุณทีม How about you? Why you come here?
I'm good. I'm good.
Sure?
I'm good.
Why you come here?
Ah, because I'm hungry.
Hungry?
Yeah.
<laughs> And?
And my wife tell me I have to come.
<laughs> สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ตอนนี้ยายเพ็ญน่ะอยู่บุรีรัมย์ค่ะทุกคนพาสามีมาโรงพยาบาลค่ะโรงพยาบาลอ่าบุรีรัมย์รามค่ะเนื่องจากว่าสามียายเพ็ญอ่าอ่ามีสิ่งผิดปกติเนาะค่ะเนาะตามร่างกายแล้วค่ะทุกคนค่ะสงสัยค่ะสงสัยว่าจะเป็นอ่ามะเร็งนะคะก็เลยมาอ่าโรงพยาบาลมาพบคุณหมอเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวยายเพ็ญบอกรายละเอียดให้ฟังเนาะค่ะเนาะตอนนี้อ่าออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนมาอ่ากินข้าวอยู่อยู่โรบินสันค่ะเนาะค่ะนี้ hungry hungry
Mm-hmm.
หิวใหญ่เลยค่ะข้าวเช้าก็ทันได้กิน ตอนนี้เวลาเท่าใดแล้วจะบ่ายแล้วเนาะค่ะเนาะ
จะเป็นพี่โทมิยาวานะคะ
ว้าว
นะคะ
ไม่ลูกอร่อยทู่
Mm. Yeah.
คือเมนูยายเพ็ญสั่งค่ะทุกคนหากินมากๆว้าวร้อนๆเลยอันนี้ก็มีซุปด้วยผักสลัดด้วยสามีก็กินใหญ่เลย Enjoy your menu <laughs> อร่อยอร่อยอร่อย
Yes, yes.
เนาะ <laughs> มากับแซ่บนำกันเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะเพ็ญอ่ะกินไปคุยไปเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคุยให้ฟังเนาะค่ะเนาะค่ะว่าอ่าตำแหน่งที่มีสิ่งผิดปกติตามร่างกายสามียายเพ็ญน่ะมันอยู่หม้องใดนะคะมันก็ทุกคนนี่เป็นบ่ถนัดเด้เนี่ย <laughs> มีส่วนอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่ายายเพ็ญบ่ถนัดอันนี้ <laughs> ยายเพ็ญก็สิเว้าบ่ดังปานใดเนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่าอยู่ด้านในร้านอาหารน่ะค่ะทุกคนค่ะก็สิเสียงดังเกินน่ะค่ะยายเพ็ญก็สิเว้าอ่าบ่ดังแรงเด้อค่ะเด้อ <laughs> ถ้า เอฟ ซี บ่ได้ยินยายเพ็ญก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ อร่อยเนาะ สามียายเพ็ญหิวกินอย่างเร็วเลยทุกคน เช้าเที่ยงอยู่ในกันเพราะว่าตอนนี้มันก็บ่ายแล้วเนาะค่ะเนาะ ที่จริงอะ สิ่งอ่าผิดปกติที่พูดถึงเนี่ยค่ะ สามียายเพ็ญน่ะ เห็นมาพักหนึ่งแล้วได้แล้วค่ะแต่ว่าบ่บอกยายเพ็ญเนาะ เห็น เราบอกว่าเราเห็นมาได้ประมาณสามเดือนได้ค่ะ แต่ว่าบ่ยอมบอก ก่อนหน้าที่เราสิมาบ้านเนาะอ่าก่อนหน้าที่จะเกษียณน่ะค่ะทุกคนค่ะ เราก็ เคยผ่าตัด ผ่าตัดอยู่อ่า อยู่ซาอุดิอาระเบียเนาะสี่เที่ยค่ะทุกคนค่ะสี่เที่ยค่ะ อ่า ผลปรากฏว่าเนื้อร้ายที่ตัดออกมาน่ะเป็นมะเร็ง ผิวหนัง แต่ทีนี้ จุดที่เห็นล่าสุดเนี่ยที่มาพบคุณหมอมื้อนี้เนาะ อ่า คุณหมอตัดออกไปแล้วค่ะตัดมื้อเช้าค่ะทุกคนค่ะ เอาไปอ่าส่งไปตรวจ ว่าเป็นมะเร็งหรือบ่เป็นมะเร็งนะคะทุกคนค่ะวันที่สิบห้าก็สิรู้ผลคุณหมอนัดมาอีกทีหนึ่งวันที่สิบห้า จะถึงนี้แหละค่ะ ว่าเป็นหรือบ่เป็นน่ะค่ะ อ่า เป็นอยู่หม้อง หม้อง ติดๆหูค่ะทุกคนตรงนี้ค่ะระหว่างนี้เลยค่ะใกล้ๆใบใบหูหน่อยหนึ่งน่ะค่ะตรงนี้ค่ะ เป็นอ่าตัดออกกับแผลใหญ่เติบแต่ว่ายังบ่ทันได้อ่า รู้เนาะค่ะเนาะแต่ถ้ารู้แล้วก็คือสิมาผ่าตัดใหม่ค่ะแผลก็สิใหญ่กว่าเก่า นะคะแต่นี่คือแค่นี้เอาชิ้นเนื้อไปตรวจซื่อๆนะคะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญก็ตื่นแต่เช้าเลยค่ะก็เลยบ่ได้ทักทายกับพี่กับน้องช่วงเช้าเนาะค่ะเนาะค่ะก็บ่คิดว่าอ่า อ่า จะได้มาโรงพยาบาลนำน่ะค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ายายเพ็ญก็เพิ่งรู้ค่ะ สามียายเพ็ญน่ะรู้แต่โดนแต่บ่บอก ค่ะเลาใจเย็นแหมค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่ายายพอยายเพ็ญอ่าเห็นแล้วรู้แล้วยายเพ็ญก็บ่สบายใจเนาะก็เลยอ่า คุมให้เลามาน่ะค่ะทุกคนแต่ว่าตัวเลาเองเลาเลาก็บอกว่าเลาสงสัยอยู่ว่าจะเป็นเนื้อร้ายค่ะแต่ว่าเลาอะ บ่ฟ้าวบ่ฟังแหมค่ะทุกคนเลาว่าเลาเลาเคยเป็น อ่า เป็นตามร่างกายน่ะ สี่ สี่จุดก่อนหน้านี้ที่เคยผ่าตัดออกเนาะค่ะเนาะค่ะ อ่า ก็ทิ้งเวลาหลายเดือนคือกันเลาว่าจั่งผ่าออก ก็เลยเป็นสีอ่า <laughs> กังวลใจบ่สบายใจนะคะทุกคนค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ มุกเมื่อกี้ก็เพิ่งผ่าเนาะค่ะเนาะยังทันได้โดนเลยค่ะทุกคนผ่าไส้เลื่อนเนาะค่ะเนาะค่ะเอาอีกแล้วสามียายเพ็ญค่ะทุกคนเฮ็ดให้ยายเพ็ญน่ะกลุ้มใจหนักเลยค่ะตอนนี้ ตักมาทักทายเนาะค่ะเนาะค่ะร้านอาหารเด้อค่ะเด้อ อืม บ่ถนัด <laughs> อย่าหัวเราะยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อ <laughs> แซ่บ
Mm.
อืม
Yes.
มันต้องซ้อนกับส้อมเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ตอนเดินทางมาเนาะค่ะทุกคนค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดทางเลยค่ะจนมาฮอดอ่าหม้องนี้ล่ะค่ะ ที่แรกว่าจะไปอ่า ขอนแก่นเนาะ ทีนี้ก็ว่าบุรีรัมย์อะมีมีโรงพยาบาลเอกชนคือกันน่ะค่ะทุกคนค่ะก็เลยมานี่เนาะค่ะเนาะ มันไกลกว่านำน่ะค่ะ แซ่บ อร่อย You have to help me
Yes. Mm-mm.
please this one.
For the salad.
กุ้งซอยแหน่บ่ใหญ่ Come on อิ มันหลาย ยายเพ็ญน่ะ รู้เมื่อคืน นอนบ่หลับเมื่อคืนง่วง ค่ะ ง่วงนำ Miss I don't like
That's why I use this.
<laughs> เลาหัวเราะยายเพ็ญค่ะทุกคน ยายเพ็ญใช้อันนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่ถนัดอีหลีค่ะ
But I want to see.
Yeah.
Good soup. Last night I cannot sleep. Thinking about you.
Mm,
This one อร่อยใส่ซ้อนใหญ่ยายเพ็ญน่ะบ่ทันสมัยเด้อค่ะเด้อยกเว้นอันนี้ล่ะค่ะทุกคน คือ
No more, no more, no more.
ต้องให้เราถือซอยเนาะค่ะมันหลาย
Wow.
อร่อย
Mm. Eating a little bit fish.
กินแต่เช้า รอแม่บ้านมาทำความสะอาดค่ะมีคนอยู่บ้านให้ก็จั่งออกมาเนาะค่ะเนาะค่ะใจบ่ดีย้านเราเป็น เอ่อ มะเร็งทุกคนค่ะ Spicy little bit.
Yeah, perfect, I think.
ก็เลยเฮ็ดให้ยายเพ็ญน่ะมาทักทายกับพี่น้องกับน้องช้าอีกแล้วเด้อค่ะเด้อค่ะมื้อนี้มาส่งข่าวให้ทุกให้ทุกคนรู้นำเนาะค่ะเนาะค่ะว่าสามียายเพ็ญน่ะอ่า มีสิ่งผิดปกตินะคะตามร่างกายนะคะทุกคนค่ะสงสัยจะเป็นมะเร็งค่ะ คำใหญ่ในเด้อก็ดู อืม เดี๋ยว
Good. Really, I don't know what kind of fish this was, but I would eat just this fish again. That is really good.
ก็บ่คือส้มตำเนาะค่ะเนาะ ส้มตำขนมจีนจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ กลับบ้านแล้วค่ะทุกคนหลังจากกินข้าวกินน้ำช้อปปิ้งเรียบร้อยค่ะเนาะค่ะนี้ go home.
Go bound.
To เอฟ ซี เนี่ยนี่ค่ะทุกคนค่ะ ที่คุณหมอตัดเนาะค่ะเนาะค่ะ ตัดออกหลายเติบค่ะทุกคนค่ะ ก็ต้องไปคลินิกล่ะค่ะล้างแผลทุกมื้อค่ะบ่ให้ถึงน้ำนะคะก็อ่าก็สิมาใหม่วันที่สิบห้าหมอนัดค่ะ นัดมาฟังผลเนาะว่าอ่าเนื้อร้ายที่ตัดไปเนี่ยเป็นมะเร็งบ่จังซี่นะคะเนาะค่ะนี่ number fifteen come back again เนาะ
Mm-hmm.
Yeah, come uh, for listen doctor say yeah cancer or not cancer yeah ภาวนาล่ะค่ะ ทุกคนว่าบ่แม่นเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ Say goodbye.
สวัสดีครับ Goodbye, everyone. Have a good day. Bye bye.
Bye bye คุณจิม Careful slow.